มาครับกราบสวัสดีครับวันนี้พามาเล่นแตรลมสักหน่อย พามาตั้งเสียงครับอ่ะถือ แหลมไป ถ่ายขึ้นสูงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวตัดไปตอนตั้งเสร็จเลยครับ ครับตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวแตะให้ดูนิดๆครับ มันบีบเยอะไม่ได้ครับคันนี้ลมปอนไม่ถึงครับ ผมลมที่เข้ามาใส่แตรลมนี่มันเป็นลมช่องเดียวครับกั้นช่องไว้มันเป็นช่องเดียวทำให้ลมมันไม่พอต้องไปเป็น ลมรวมครับ เห็นไหมครับลมไม่พอก็ประมาณนี้ครับมาตั้งเล่นๆเฉยๆใส่ฟิล์มใส่อะไรนิดหน่อยครับ ทำเอง ก็เจ้าฮิโน่ก็เสร็จแล้วครับ ไปครับก็ เดี๋ยวถอด สายลม ใส่คืนครับ <laughs> นะ สอกปากแข็งว่ะไปครับก็เจอกันคลิปหน้าครับก็ นิดเดียวครับเดี๋ยว ได้ลมดีๆเดี๋ยวบีบให้ฟังใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถือแต่นะ